นี่ครับพอหมุนคลายออกปุ๊บ แล้วก็ดึงสไลด์ออกได้เลยครับนี่นะครับผมแล้วก็ดึงสไลด์ออกได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านสายรีวิวครับผมวันนี้ผมจะพามาดูนะครับแร็คสไลด์นะครับสำหรับไรเดอร์หรือว่าสำหรับบรรทุกของนะครับ ตัวนี้ เป็นแร็คสไลด์แบบที่ไม่ต้องประกอบ ท้ายเข้าไปนะครับ เสริมนะครับผมตัวนี้นะครับ ผมใช้งานมาแล้ว1ปีนะครับ ทุกคนราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่า แร็คสไลด์ตัวนี้นะครับ ดีแค่ไหน ไปชมกันครับ แร็คสไลด์ตัวนี้นะครับผมส่วนมากเนี่ยผมใช้สำหรับติดกล่อง LINE MAN นะครับผมทำอาชีพ LINE MAN เป็นอาชีพนะครับทุกคน แล้วก็มาถึงส่วนตัวเนี้ยตรงข้างๆเนี่ย เขาก็จะมีตัวล็อกยึด กันลื่นมาครับมาให้สองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็มีหนึ่งฝั่ง อีกฝั่งนี้ก็มีอีกหนึ่งฝั่งนะครับผมแต่ว่าน็อตตัวเนี้ย ของผมมันหลุดหาย ผมลืมผูก แล้วตัวเนี้ยก็จะเป็นน็อตตัวหนีบนะครับผมติดยึดกับกันตกเดิมนะครับผม เราไม่ต้องเพิ่มแร็คใส่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใส่ของเดิมไปได้เลยนะครับ ทุกคนนี่ตัวนี้ผมใช้งานมา1ปีแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าสภาพมีสนิมเริ่มขึ้นนะครับผม นี่ตัวนี้สามารถสไลด์นะครับ ถอดเข้าถอดออกได้นะครับผม ตัวเนี้ยผมใช้งานมาแล้วเนี่ย1ปีปกติเนี่ยผมก็ใช้ไปบรรทุกปลาหว่านแหด้วยนะครับผมรับน้ำหนักเนี่ย30กิโล40กิโลได้เนี่ยสบายๆเลยนะครับผมแต่ว่าเวลาที่เราบรรทุกหนักๆนะครับ เราต้องมี ไม้หรือว่าเหล็กนะครับ มารองไว้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เราต้องหาเหล็กนะครับ หรือว่าเป็นไม้ที่มันความสูงพอดีนะครับ มายันตัวนี้ไว้นะครับค้ำไว้หน่อย ไม่งั้น ตัวแร็คท้ายของเราเนี่ยมันจะรับน้ำหนักเยอะเกินไปครับผม บางทีมันอาจจะทำให้หักได้เดี๋ยวมาดูครับผม วิธีถอดสไลด์นะครับผม วิธีถอดสไลด์ก็ไม่ยากนะครับเนี่ยเขาจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนปกติเนี่ยเขาจะให้ใช้นิ้วบิดแบบนี้ แต่ว่าผมบิดไม่ไหวมันปวดมือนะครับ ทุกคนผมก็เลยใช้เนี่ยตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวนะครับผม เพื่อช่วยในการทุ่นแรงนะครับผมก็ยกกระเป๋าขึ้นนิดนึง แล้วก็หมุนครับผม ปึ๊บ นี่ครับพอหมุนคลายออกปุ๊บ แล้วก็ดึงสไลด์ออกได้เลยครับนี่นะครับผมแล้วก็ดึงสไลด์ออกได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เราดึงสไลด์ออกได้แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นแล้วก็หมุนล็อกตัวนี้ครับ หมุนล็อกให้แน่นนะครับผม นี่แล้วเราก็จะเปิดเบาะได้เลย นี่ครับผม หลังจากที่สไลด์ออกไปเนี่ยเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับผม เปิดเบาะได้ครับสบายครับผม นี่ครับเปิดเบาะได้ครับสบายสบาย นี่ครับผม เวลาเราเติมน้ำมันเนี่ย เราไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ ถอดมัดเชือกกับกระเป๋านะครับผมนี่แค่นี้เราสามารถ เปิดเติมน้ำมันได้เลย หลังจากนั้นเราก็ปิดล็อก แบบนี้ครับผม เหมือนเดิมครับผมนี่สไลด์เข้าไปได้เลยครับทุกคน นี่ครับใช้ดันเข้าไป กะระยะเนี่ยตัวนี้ เราดันเข้าไปเนี่ย ให้เหลือระยะประมาณเท่านี้ครับผม เราไม่ต้องดันเข้าไปสุดครับ หลังจากนั้นเราก็ล็อกได้เลยครับ นี่ครับ ล็อกไว้แค่นี้ครับ แค่นี้ก็แน่นหนานะครับผม นี่ เราไม่ต้องซื้อแร็คแบบ อลังการนะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ย ก็ มันก็รับน้ำหนักได้ครับ มันก็ใช้ได้นะครับทุกคน ทำ แร็คสไลด์แบบนี้สำหรับพี่ๆที่งบน้อยนะครับผม สามารถ สั่งซื้อได้นะครับผมนี่นะครับผม ผมก็ใช้รัดกับกระเป๋า LINE MAN ผมก็ใช้แค่สายเดียวเลยครับผม แล้วก็โยงไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับผม ผมก็โยงมาอีกฝั่งหนึ่งมาถึงตรงนี้ นี่ สำหรับแร็คสไลด์ตัวนี้นะครับผมใช้งานมาแล้วนะครับ1 ปีแล้วนะทุกคนก็ยังใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมครับผม ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ